ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็สำหรับในตอนนี้ครับก็อยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์เวียนเกิดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ความสัมพันธ์เวียนเกิดเนี่ยมัน คืออะไร <laughs> แล้วมันจะ เป็นยังไงนะครับมาไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับตัวแรกนะครับมาเรามาดูนะครับ ก็ เนี่ยคำสั่งก็บอกให้เราเขียน5พจน์แรกของความสัมพันธ์เวียนเกิดนี้ใช่ไหมครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าความสัมพันธ์เวียนเกิดมันคืออะไร ความสัมพันธ์เวียนเกิดเนี่ยมันเป็นการ ที่ เราเอานำผลลัพธ์เป็นลำดับหนึ่งที่มีการเอาผลลัพธ์ก่อนหน้ามาใช้กับผลลัพธ์ถัดไปอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นเอาผลลัพธ์ A2 ไปใช้กับผลลัพธ์เพื่อหาผลลัพธ์ตัว A3 หรือพจน์ที่3อย่างเงี้ยครับ อาจจะหาพจน์ที่4ก็ต้องใช้ A3 จะหาพจน์ที่5ก็ต้องไปเอา A4 มาใช้อะไรเงี้ยต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ครับแหละเขาเรียกความสัมพันธ์เวียนเกิดเดี๋ยวเรามาดูกันครับดูข้อแรกนะเขากำหนด an ครับหรือพจน์ทั่วไปมาให้เป็น an เท่ากับ an ลบ2บวก a ข้อ n ลบ1ส่วน2ใช่ไหมครับเมื่อ a 1เท่ากับ3 a 2เท่ากับ5และ n มีค่ามากกว่าเท่ากับ3นั่นหมายความว่าไงครับ a 1 a 2เลยให้มาแล้ว โอเคเราไปเริ่มที่หาที่ a 3เลยเราหา5พจน์แรกนะผมหาที่ a 3เลยนะครับ a 3ครับ หาที่ a 3เลยครับ a 3พจน์แรกเริ่มเลยนะผมเริ่มที่ a 3เลยนะครับตัวแรกเลยนะ ดังนั้น a 3ก็จะเป็นหมายความว่าไงก็ให้เราแทน n นะครับที่ห้อยตรงเนี้ยแทนด้วย3ครับตอน an มันเป็น an ลบ2บวก an ลบ1ส่วน2ใช่ไหมครับ พอเป็น a 3แล้วก็แทน n เข้าไปที่3ครับก็จะได้เป็นว่าa 3ลบ2ก็เป็น1เนาะตรงนี้ผมคิดเลยนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น a 3ลบ1ได้2ส่วนทั้งหมดส่วนด้วย2แบบนี้ครับ ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไปครับเราก็ได้ค่าของ พจน์ที่3ออกมาก็คือ a 1เป็น3 a 2เป็น5ทั้งหมดส่วนด้วย2เลยมีค่าเท่ากับ8ส่วน2ก็คือเป็น4อย่างเงี้ยครับแบบเนี้ย เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับลองหา a4 ครับ a4 ที่เป็นกระดาษนะครับนะ ครับหา a4 แทน n ด้วย4ครับแทน n ด้วย4เข้าไปก็ได้ n a 4ลบ2ได้2เนาะตอนนี้เป็น a 4ลบ1ได้3ทั้งหมดส่วนด้วย2จะสังเกตว่าเห็นไหมครับพอหา a4 เนี่ยมันจะมีการเอาพจน์ที่3มาใช้อีกแล้วซึ่งตอนแรกถ้าสมมติเราข้ามมาหา a4 เลยไม่หาพจน์ที่3มาก่อนยังไงเราต้องย้อนกลับไปหาพจน์ที่3ก่อนอยู่ดีอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เวียนเกิดมีการเอา พจน์ก่อนหน้ามาใช้หาในพจน์ถัดไปนั้นๆนะครับนะอย่างเช่นหาพจน์ที่4ก็เอาพจน์ที่3มาใช้โอเคไหมครับ แทนค่าเลยครับ a 2เป็น5 a 3เป็น4เพิ่งได้มาจากเมื่อกี้เนาะเนี่ยได้มาจาก4เมื่อกี้นะ ตรงนี้เอาแทนค่าไปครับส่วน2เป็น9ส่วน2ใครจะทำเป็นทศนิยมก็ได้นะ ต่อมาตัวสุดท้ายครับ a 5ครับ a 5เหมือนเดิมครับแทน n ด้วย5เข้าไปครับก็กลายเป็น a 5ลบ2ได้3ตรงนี้5ลบ1ได้4ส่วนทั้งหมดส่วนด้วย2แล้วก็มาแทนค่าครับ a 3เป็นเศษ9ส่วน2อันนี้ผมเป็น 4.5 ได้ครับนะจะได้สะดวกต่อการคิดเลข 4.5 บวก a 4ที่เป็น อ๋อโทษทีครับ A3 A3 เป็น 4 โอเค ผมพลาดอะไรตรงไหนไหมไม่พลาดนะและ A4 เป็น 4.5 เนาะ ได้เป็นส่วนทั้งหมดส่วนด้วย2เป็น 8.5 ส่วน 2 ก็คือ 4.25 ครับ ถ้าจะหา A6 ก็ทำต่อได้ ถ้าสมมติว่าต้องหาจริงนะเราก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรวนๆไป อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าการหา มันเป็น ลำดับที่มีความสัมพันธ์เวียนเกิดนั่นเอง นี่คือความสัมพันธ์เวียนเกิดไปลองดูอันที่2ครับ อันที่2ดูที่โจทย์กำหนดนะครับกำหนดพจน์ทั่วไปมาให้ แล้วก็ a1 เป็น 4 โดยที่ n มีค่ามากกว่าเท่ากับ 2 คือ n จะเริ่มที่2นะครับนะเท่ากับ 2 ก็เริ่มที่ 2 ดังนั้นผมเริ่มที่ a2 เลยนะครับ a2 เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง n ใช่ไหมกำลัง n ตรงเนี้ยณ n ตรงเนี้ยครับเราก็จะแทนด้วย 2 ทั้งหมดเลยโอเคไหมเราแทนด้วย 2 เข้าไปครับ นะเพราะตัวห้อยเราตรงนี้เป็น 2 นะ n ก็จะเป็น 2 แทนเข้าไปเป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง2ครับ คูณกับ a 2ลบ1ก็คือ a 1ซึ่งอีตัวนี้ a 1เขาก็กำหนดให้มาแล้ว เราก็แทนค่าไปเลยนะครับ เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง2คูณด้วย4ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ลบ1กำลังคู่ก็ได้ค่าลบก็ได้กำลังลบ1กำลังคู่ก็ได้ค่าบวกนะครับลบ1กำลังคู่ก็จะได้ค่าบวก ดังนั้นเราก็จัดการเลยครับ ลบ1กำลังคู่ได้ค่าบวก ก็กลายเป็น4บวกคูณ ลบ1กำลัง2ก็ได้1คูณ4ก็ได้4ต่อมาพจน์ที่3ครับ a3 ก็เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง3คูณกับ a ห้อย3ลบ1ก็คือ2เนาะ ผมคิดเลขไวขึ้นนิดหนึ่งเลยนะครับลบ1กำลัง3อันนี้ลบ1กำลังจำนวนคี่นะจำนวนคี่ลบ1กำลังคี่อันนี้ได้ค่าลบถูกไหมก็ได้ลบ1คูณ a 2 a 2เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เองก็คือ4เหมือนกันก็จะกลายเป็น เป็น ลบ4โอเคครับ โอเค ผมนึกว่าผมผิดตรงไหน ทีนี้ต่อครับ A4 ไปเรื่อยๆนะ A4 ครับA4 ทีนี้ A4 เราก็ทำต่อเลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับแทน n ด้วย4เข้าไป ทำแบบนี้ครับก็ได้เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง4คูณ a3 ลบ1กำลัง4ก็เป็นกำลังจำนวนคู่ก็เป็นก็จะได้ออกมาเป็น1ถูกไหมครับตรงนี้เป็น1คูณ a3 ที่เป็นลบ4ผลลัพธ์ที่ได้ของพจน์ที่4ก็จะมีค่าเท่ากับลบ4ครับ แล้วพจน์สุดท้ายในทำนองเดียวกันเราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ แทน n ด้วย5ตรงนี้ได้ a4 คิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บคิดออกมาครับตรงนี้ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่a5 เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ลบคูณลบตัวนี้ได้บวกเนาะกลายเป็น4นั่นเองโอเคไหมครับแบบนี้ ความสัมพันธ์เวียนเกิดไม่ยากเนาะ5โอเคครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ครับตัวที่3ความสัมพันธ์เวียนเกิดทำเหมือนเดิมเนาะว่าไงอีกข้อหนึ่งตัวนี้ผมฝากไปทำดูเลยแล้วกันเพื่อที่คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับนะไปลองทำดูนะครับนะเด็กๆครับ ก็ไปลองดูนะครับถ้ามีปัญหาสงสัยตรงไหนก็ทักถามได้ตลอดเวลานะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ